สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการใจดีสู้สื่อและผมแทนไทยประเสริฐกุลทางสถานีไทย พี บี เอส แห่งนี้เช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพูดกันเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ครับ การสร้างภาพลักษณ์คืออะไร อืม หรือเราอาจจะถามว่าคนประเภทไหนครับที่จำเป็นจะต้องสร้างภาพ ก็คงจะไม่แคล้วดารานักร้อง นักแสดง แล้วก็นักการเมืองครับ แต่คุณผู้ชมเคยฉุกคิดบ้างไหมครับว่าภาพที่คนเหล่านี้เขานำเสนอออกมานั้น บางทีมันอาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาก็ได้นะครับ อืม <laughs>
การสร้างภาพลักษณ์สำคัญแน่นอนนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะกับดาราและศิลปินเนี่ย เพราะว่าคือคุณคือคนของประชาชน เป็นคนสาธารณะ สาธารณะเนี่ยจะเห็นคุณตลอดเวลา
สาธารณะเนี่ยจะเห็นคุณตลอดเวลา
คุณก็ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อจะได้มีงานอย่างต่อเนื่อง ในการออกงานเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมสำคัญอยู่แล้ว และยิ่งเวลาไปออกงานเนี่ยต้องเจอดาราหรือศิลปินท่านอื่นอีก ก็ต้องยิ่งดูดีมากขึ้นไปอีกกว่าปกติร้อยเท่าเลย เพราะว่านอกจากตัวคุณเองดูดีแล้ว จะต้องดีกว่าคนอื่นด้วย เพื่อดึงความสนใจของนักข่าว
เพื่อดึงความสนใจของนักข่าว
คุณผู้ชมครับ ภาพลักษณ์นั้นเป็นภาพที่เกิดขึ้นในใจ ในความรู้สึกของคนต่างๆ ที่มีต่อตัวผู้ที่สร้างภาพลักษณ์ขึ้นมาครับ หมายความว่าถ้าคุณอยากให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณเป็นคนแบบไหน คุณก็จะสร้างภาพให้คนอื่นเข้าใจว่าคุณเป็นคนอย่างนั้นได้ เช่น นางเอกละครนั้นต้องสวย สง่า สะอาด ใจดี คุณก็จะพยายามถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ผ่านสื่อไปให้คนอื่นๆรับรู้ เช่น เวลาแต่งตัวออกนอกบ้าน คุณก็จะแต่งหน้าทาปากสีหวานๆ เพราะถ้าสีแรงมันก็อาจจะดูเปรี้ยวเกินไป คุณอาจจะต้องใส่รองเท้าส้นสูงให้ดูงามสง่า ทั้งที่เจ็บเท้าแทบตาย คุณอาจจะถือต้นไม้ทำท่าปลูก ถ่ายรูปแล้วบอกคนอื่นว่าคุณรักธรรมชาติ คุณอาจจะถ่ายรูปตัวเองให้สตางค์ขอทานไปโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ต คนอื่นเห็นภาพถ่ายนี้ก็จะคิดว่าคุณเป็นคนใจบุญสุนทาน
ต้องเข้าใจก่อนว่าไม่สร้างก็ได้นะ <laughs> ไม่สร้างก็เกิดนะคะ คือภาพลักษณ์เนี่ยเป็นมีที่มาอยู่สองทาง เกิดได้สองแบบ คือเกิดเองตามธรรมชาติ อันแบบที่สองคือปรุงแต่งสร้างมันขึ้นมา ภาพลักษณ์เนี่ยเป็นความรู้สึกนึกคิดของคนที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คนคนใดคนหนึ่ง องค์กรใดองค์กรหนึ่ง คำว่าสร้างภาพ กับภาพลักษณ์ไม่เหมือนกัน การสร้างภาพนี้ก็คือสร้างจาก สิ่งซึ่งไม่มีอยู่กับตัวกับตน กุเรื่องขึ้นมา อยากให้เขาเห็นว่าองค์กรเราทุ่มเทให้สังคม เราก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อจะให้ได้มา ทั้งๆที่ตัวตนรากเหง้าเราไม่เป็นเลย อันนี้เราเรียกว่าสร้างภาพ ไม่ไม่ได้มาจากข้อเท็จจริง แต่สร้างภาพลักษณ์เนี่ย กติกามันก็คือคุณต้องสร้างจากสิ่งที่คุณเป็น คุณมีอยู่บ้าง ไม่ใช่ไม่มีเลย
คุณผู้ชมครับคำว่าการสร้างภาพนี่บางทีก็ฟังดูแปลกๆนะครับ คนเรามันทำไมถึงต้องมาประกาศโฆษณาคุณงามความดีอะไรของตัวเองกันนักหนานะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยชื่นชอบเรายอมรับแล้วก็รู้สึกดีกับเรานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาทำอย่างนั้นมากไปเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ครหาหน้าหมั่นไส้ได้นะครับ อย่างไรก็ตาม กลุ่มคนหลายๆกลุ่มเขาก็จำเป็นต้องทำครับ อาจจะเพื่ออาชีพหน้าที่การงานหรือเพื่อผลประโยชน์ฐานะอะไรก็ว่าไปนะครับ
อ่ะคราวนี้นะลองมาโพสท่า
อ่ะ
หันหน้าไป
ลองมาดูคนสร้างภาพกันสักนิดว่าเขาทำกันยังไง
คราวนี้ทางด้านขวา เออเธอนี่หน้าซีกขวาดูดีกว่าซีกซ้ายนะเพราะฉะนั้น เวลานักข่าวมารุมถ่ายรูปเธอต้องหันหน้าซีกขวาเข้าหากล้องอย่าได้เผลอหันหน้าซีกซ้ายเข้าหากล้องเป็นอันขาด ขายไม่ออกไม่ดูด้วย
ครับ และส่วนที่สำคัญที่เป็นเครื่องมือในการสร้างภาพนะครับ ก็แน่นอนครับหนีไม่พ้นสื่อต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร หรือข่าวต่างๆ ทั้งหลายทั้งแหล่เหล่านี้แหละครับ
คำว่าสื่อเนี่ยเราเรารู้ดีอยู่ว่ามันกระจายเร็ว มันทั่วถึง มากกว่านั้นคือผู้คนเปิดรับและมีโอกาสเชื่อมาก เรายอมรับสังคมไทยเราเชื่อสื่อ ผู้บริโภคผู้รับสารที่รู้ไม่เท่าทัน จะเชื่อเลยว่าเขาคิดมาแล้วเขากลั่นกรองมาแล้วมันคือความจริง เพราะฉะนั้นสื่อจึงสำคัญ ไม่ว่าสื่อจะทำหน้าที่อะไร ใครที่ผ่านสื่อแล้วกำหนดตัวตนของตัวเองออกมาผ่านสื่อ คนก็จะรับสิ่งนั้นไป เดี๋ยวนี้ยิ่งมีเรื่องของออนไลน์เข้ามา แต่ power มากๆ หรือมีพลังมากๆ คือโทรทัศน์ มองอีกมุมหนึ่งคือสื่อเองนี่แหละค่ะ เป็น <laughs> เป็นผู้สร้างมันขึ้นมาด้วย คือเราเลือกบุคคลสัมภาษณ์ เราเลือกบุคคลไปออกรายการถูกไหมคะ เราไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าเลือกไปเรื่อย รายการแต่รายการก็มีภาพลักษณ์ของตัวเองนะ นั้นรายการแบบเนี้ยก็จะชอบคนซึ่งดิบๆหน่อย ลุยๆหน่อย เพื่อชาวบ้านหน่อยถูกไหมคะ รายการแบบนี้ต้องโอ้ต้องรู้เลย
คุณผู้ชมครับ วิธีการสร้างภาพลักษณ์ให้บุคคลอย่างง่ายๆ ก็คงเริ่มจากการแต่งหน้าทำผม การแต่งตัว ไม่ใช่แค่สวยหล่อเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้ภาพลักษณ์ดูดี บุคลิกก็มีส่วน ดารานักร้องบางคนยังต้องไปเรียน ไปซ้อม การร้องเพลง การเต้น การแสดง การพูดให้ชัดเจน ดูดีมีเสน่ห์ เพื่อให้ภาพที่ออกไปประทับใจแฟนๆ
กระบวนการการสร้างภาพลักษณ์นะครับจริงๆอันดับแรกสุดเลยก็อย่างที่โก้บอกว่าเราต้องดูที่ character ของตัวศิลปินหรือดาราแต่ละคนก่อนว่าเขาไปทางไหน กระบวนการที่สองเนี่ยก็คือเราก็จะเริ่มโปรโมทใช่ไหมครับเพื่อสร้างภาพลักษณ์ไปทางด้านนั้นๆ ถ้าเป็นผู้ชายหุ่นดีอ่ะบางทีเราอาจจะไปทางเซ็กซี่เราต้องวางภาพลักษณ์ให้เขาดูเซ็กซี่ถ้าบางคนหุ่นเขาไม่ได้ดีมากแล้วก็ look อาจจะออกเป็นเกาหลีเราก็จะวางภาพลักษณ์ให้ไปทางกลุ่มเด็กเด็กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอ่อนิตยสารเขียวสงบที่เขานัดสัมภาษณ์มาแล้วครับศิลปินใหม่
อ๋อ ไปขอเขาห้านาทีเลยไปดักไว้ก่อนเลย จะให้เขาเห็นสภาพแบบนี้ไม่ได้เป็นอันขาดนะเธอไปแต่งหน้าส่วนเธอ ไปหาเสื้อผ้าที่มันออกแนวติติสรักธรรมชาติรักธรรมชาติไทยๆสงบเย็นๆเอามาให้มันใส่หน่อยไป เธอไปแต่งหน้า
ครับ เออ ชุดนี้มันจะดีเหรอครับ
ดีสิ มันดูไทยๆสงบสงบเย็นๆเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีนะเธอจะไม่ชอบก็ช่างมันเรื่องของเธอเออ และอย่าลืมคำตอบที่พี่เตรียมนะ ไหนถ้านักข่าวถามว่างานอดิเรกเธอชอบทำอะไรบ้างเธอจะตอบว่าไง
ปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือธรรมะ
ร่าเริงกว่านี้
ปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือธรรมะ แล้วก็นั่งสมาธิครับ
นั่นแหละเยี่ยม
พอมีสื่อมาสัมภาษณ์ก็จะมีคนมาคอยดูแล
จำไว้นะ อย่าโง่ออก
เช็คมุมภาพ แนะให้ตอบคำถาม อืม เยอะแยะจริงๆครับ
เอ่อคุณอ้ำไม่ทราบว่าสบายดีนะครับผม
ครับ
งั้นเรามาเริ่มสัมภาษณ์กัน
พี่พี่ขอดูมุมหน่อย น้องจำไว้นะเวลาถ่ายเขาต้องถ่ายมุมขวาเท่านั้น หน้าซีกขวาของเขาเท่านั้น อืม
อ่าคือ
ไอ้ยิ้มยิ้มหน่อยหนู อ่าเอามือใช้ทางด้วย นั่นแหละ ลองอมยิ้มสิ อืมลองยิ้มเห็นฟันสิ ขยิบตาข้างนึงสิ
<coughs> คือผมสัมภาษณ์ได้หรือยังครับ
ก็สัมภาษณ์สิคะ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
อ่าคุณอ้ำครับผม
ครับ
สัมภาษณ์ข้อแรกเลยนะครับว่างานอดิเรกของคุณอ้ำนี้คืออะไรเหรอครับ
เอ่อ ปลูกต้นไม้ครับ นั่งสมาธิ แล้วก็อ่านหนังสือธรรมะครับ
ปลูกต้นไม้นะ สิ่งที่คุณรักมากที่สุดสามสิ่งบนโลกใบนี้คืออะไรครับ
เอ่อ รักเด็กครับ รักเด็ก
รักเด็กรักเด็ก
รักโลกครับ รักธรรมชาติครับธรรมชาติ
โอ้ธรรมชาติโอ้สุดยอดเลยครับผมเอาละครับผมหมดคำถามเรียบร้อยแล้วครับช่างภาพถ่ายได้เลย
งั้นเดี๋ยวผมขอภาพดมดอกไม้หน่อยนะครับ
โอ้ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะคือเออน้องเขาแพ้เกสรดอกไม้นะคะ
อ่ะไหนว่าปลูกต้นไม้บ่อยๆไงครับ
เออคือคือมันเป็นต้นไม้แบบไม่มีดอกนะคะเออเออเอางี้ไหมคะเพื่อให้ได้ภาพออกมาสวยๆเนี่ยแล้วก็แค่ให้น้องเขาเนี่ยทำท่าดมๆไปส่วนพวกคุณเนี่ยก็เอากลับไปทำภาพดอกไม้ซ้อนเข้าไปอีกทีดีไหมคะ
ดีครับเจ๊ดี
ใช่ไหมคะ
ดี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 
ดีใช่ไหมคะ
ดีครับ
ครับและภาพที่เราเห็นพวกเขาผ่านสื่อนะครับก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงไปเสียทุกอย่างนะครับซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นนักร้องนักแสดงก็อาจจะไม่เป็นไรครับนักร้องบางคนร้องเพลงแบบดูแมนมากโอ้ยสาวๆกรี๊ดชีวิตจริงอาจจะไม่แมนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าเป็นนักการเมืองนะครับ ออกมาประกาศคุณงามความดีของตัวเองว่าโอ้โหเป็นคนประเสริฐอย่างนู้นอย่างนี้ แม่เราจะเชื่อได้แค่ไหนครับยังไงก็ตามเราก็ควรจะฉุกคิดไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นนำเสนอผ่านสื่อเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคนคนนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นการสร้างภาพครับ
อืมสำหรับภาพลักษณ์ของนักการเมืองนะพี่ว่ารูปเนี้ย ไม่ work
อืม
เออรูปนี้ท่านดูยิ้มยิ้มดูเป็นผู้ชายเจ้าชู้เดี๋ยวใครๆจะคิดได้ว่าท่านเป็นคนเจ้าชู้ เอารูปที่มันขึงขังจริงจังกว่านี้หน่อยจะ work มาก
อืม
อืมอ่ะเข้าเรื่องดีกว่า เราควรให้ท่านเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปให้มากขึ้นเออเธออะ ไปหาซื้อเวลารายการโทรทัศน์นะพาท่านไปออกสื่อเลยพาท่านไปออกสัมภาษณ์อะไรก็ได้
ครับ
เออจัดงานอีเวนต์เลย
อ่าอ่า
ให้ท่านไปแจกทุนการศึกษาเราก็จะมีภาพท่านทำงานเพื่อสังคมด้วยนี่
จัด งาน อีเวนต์ ครับ
ภาพของท่านที่ออกสื่อเนี่ยต้องเป็นภาพทางด้านการศึกษาออกมาให้มากกว่าด้านอื่นเข้าใจนะเออแล้วเดี๋ยวเธอ
ครับ
ก็ไปหาหนังสือพิมพ์หน้าการศึกษาไปสัมภาษณ์ท่านด้วยอ้ออีกอย่าง รายการรายการที่พี่ต้องการก็คือรายการเกี่ยวกับครอบครัว เธอโทรไปนัดคุณหญิงแล้วก็ลูกชายให้มาออกรายการด้วย
อ่าฮะ
และคราวนี้แหละ คนทั้งประเทศก็จะได้เห็นความเป็น Family Man ของท่าน
เออเออคุณคุณพี่ครับ
ฮะ
เอ่อนอกจากจะรักษาภาพคนอื่นเนี่ยรักษาภาพตัวเองนิดนึงครับพี่
เออ ตกใจ
ครับบุคคลสำคัญบางท่านอย่างนักการเมืองนะครับหรือว่าศิลปินดารานักร้องต่างๆนะครับก็มักจะถูกสร้าง character ให้เป็นที่จดจำได้ในสายตาของผู้ชมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักร้องเนี่ยครับบางคนก็อาจจะต้องมีดอกไม้โตๆติดไว้ที่หัวนะครับบางคนไปออกงานไหนก็ตามต้องแต่งชุดผ้าไหมไทยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับภาพที่ไม่สง่างามอย่างเช่นพริกติดฟันเนี่ยครับ หรือข้าวติดปากเนี่ยครับโอ้โห อย่าหวังว่าจะได้เห็นครับเพราะว่าคนเหล่านี้นะครับเขาจะมีคนคอยช่วยเช็คให้อยู่ตลอดเวลาครับว่าต้องเป๊ะนะครับแม้แต่การไปตอบให้สัมภาษณ์ตามที่ต่างๆนะครับคำถามคำตอบอะไรต่างๆก็ต้องมีการตระเตรียมผู้จัดการจะคอยสกรีนให้ล่วงหน้านะครับจะถามอะไรประมาณไหนจะตอบอย่างไรนะครับในกรณีที่พลาดไปแล้วแต่บันทึกเทปไว้นะครับบางครั้งผู้จัดการยังต้องมานั่งดูนั่งเช็คนะครับว่าโอ้ตรงนี้พูดไม่ดีตรงนี้พูดผิดอะไรอย่างนี้ก็ตัดทิ้งไปนะครับตัดต่อทิ้งไปทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เสียภาพลักษณ์ครับ
การสร้างภาพมันไม่จีรัง การสร้างภาพลักษณ์มันยาวนานกว่า ภาพลักษณ์มันมันติดนาน มันเปลี่ยนได้ มันสร้างได้ แต่ติดแล้วติดเลย แต่ถ้าสร้างภาพแปลว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆ วันหนึ่งถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมามันพังแล้วมัน มันย้อนกลับมาไม่ได้ ภาพลักษณ์ดีเนี่ย เราผู้บริโภคผู้ชมรู้สึกดีต่อองค์กร เมื่อไหร่ที่เขาทำอะไรผิดพลาด เขาจะถูกให้อภัยง่ายๆ ผู้ฟังผู้ชมผู้บริโภคจะพร้อมให้อภัยเขา จะแก้ตัวแทนด้วยซ้ำ ถ้ารู้สึกดีต่อนะ อืม ไม่ขนาดนั้นหรอกอะไรอย่างนี้เลยล่ะ <laughs> เนี่ย power ของภาพลักษณ์ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขามีภาพลักษณ์ที่ดีค่ะ
ภาพลักษณ์นี้ยังเป็นสิ่งที่พรรคการเมือง องค์กรธุรกิจ การค้าทั้งหลายตระหนักกันเป็นอย่างดี มีการจัดอบรมมากมาย มีการว่าจ้างทำประชาสัมพันธ์องค์กร เพื่อให้คนดูอย่างเราๆมีความคิดความรู้สึกว่าองค์กรของพวกเขาดีแค่ไหน
แม่สมัยนี้นะครับใครไปทำอะไรดีๆไว้แล้วไม่ออกมาป่าวประกาศเนี่ย ก็คนก็ไม่รับรู้นะครับเขาจะเข้าใจผิดว่าอ้าวคุณไม่เห็นทำอะไรเลย ก็เป็นผลเสียต่อองค์กรได้นะครับนี่แหละครับเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องประชาสัมพันธ์กันให้มากครับ แต่โปรดพิจารณาไว้อย่างหนึ่งครับคุณผู้ชม ว่าภาพลักษณ์ที่เขานำเสนอออกมานั้นคนที่ทำก็คือตัวองค์กรเองนะครับอ้าวแล้วอย่างนี้ใครจะไปว่าตัวเองไม่ดีจริงนะครับ เราต้องดูให้ออกครับว่านี่เป็นเพียงการสร้างภาพลักษณ์หรือเปล่าต้องรู้เท่าทันสื่อไว้ครับ
โอ้ยอะไรวะ
นี่เห็นกล้องไหมเนี่ยวันนี้ฉันให้ตากล้องมาถ่ายรูปพวกเราออกกำลังกายเพื่อที่เขาจะได้เห็นว่าองค์กรของเราอ่ะเป็นองค์กรที่รักสุขภาพแข็งแรง
จะได้ผลแน่เหรอ
อย่าเพิ่งท้อ เดี๋ยวเราต้องกินอาหารเพื่อมีสุขภาพนะ เพื่อที่เขาจะได้เห็นว่าองค์กรของเราอ่ะใส่ใจอาหารเพื่อสุขภาพองค์กรของเราอ่ะเป็นองค์กรที่ควรจะได้รับ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งไง
ครับครับโอเคดีมากน้องเดี๋ยวพี่ขอไปเช็คภาพอีกแป๊บหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ทวนของเก่าไปก่อนแล้วก็ warm warm เยอะๆเออ
โอ๊ยเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จเนี่ยน่าเบื่อชะมัดเลยเสียลมกินช็อกโกแลตดีกว่าเนี่ยเพิ่งซื้อมาเลยเนี่ยอืมอร่อยจริงไหม
พี่คะต้นไม้ข้างหลังนี่โอเคปะคะ
อ๋อโอเคครับ
ไม่เห็นขยะข้างล่างใช่ปะคะ
อ๋อไม่เห็นครับ
อย่าให้ภาพลักษณ์เสียนะคะของบริษัทอะ
อ๋อได้ครับได้ครับเออถ้างั้นเข้าคัดต่อไปเลยนะครับพร้อมนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
ห้าสี่สามสองครับ
หนึ่ง
โอ๊ยทำไมขายอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญอยู่เนี่ยโอ๊ยน่าเบื่อจริงๆเลย
ถ้าทำได้นะเขาก็จะได้เห็นว่าอาหารของเราอะได้ผลจริง
คุณผู้ชมครับการสร้างภาพลักษณ์นั้นมีหลายวิธีครับเพียงแต่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณเป็นจำนวนมากเอ๋แล้วงบมากมายเขาจะเอามาจากไหนนะ
น้องคะประทานโทษทีค่ะ วิธีเนี้ยยังไม่ได้ผลค่ะยังไม่พอค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญมาทางด้านนี้กับพี่ค่ะ เราจะทำกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของเรานะคะเราจะจ้างคนทำรายการอ้วนจ๋าพี่ลาคาซึ่งจะเป็นรายการเรียลิตี้ที่สนับสนุนให้คนอ้วนมาแข่งกันลดความอ้วนแล้วเราก็จะเอารูปอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยแปะไว้ทุกมุมกล้องเลย
อืมงบเท่าไหร่อะคะ
ไม่แพงค่ะ อุ๊ยอุ๊ยใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวภาพลักษณ์เสียหมดนะคะเดี๋ยวใครมาเห็นข้าวนั่งค่ะหายใจเข้าลึกๆอืมดีค่ะ
แล้วหนู จะเอางบที่ไหนมา ทำอย่างรายการอย่างเงี้ยคะ
ถามอะไรง่ายง่ายอืม ง่ายจะตายไปค่ะ แล้วก็บวกเข้าไปในราคาสินค้าสิคะ
โอ้ อย่างนี้นี่เองไม่น่าของถึงได้แพงปะโถจะสร้างภาพลักษณ์ให้องค์กรตัวเองทั้งทีต้องเอาเงินเราไปใช้อีกแล้วครับเนี่ย แม่แล้วได้ยินมานะครับว่าสินค้าบางอย่างนะครับมีการบวกราคาค่าต้นทุนของการสร้างภาพลักษณ์นะครับเข้าไปในราคาจำหน่ายด้วยตั้ง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมการสร้างภาพลักษณ์เนี่ยมันก็จะเข้าไปฝังติดอยู่ในหัวผู้ชมอย่างเราอีกยาวนานเลยนะครับโอ้โหตรงนี้น่าคิดนะครับ
คุณผู้ชมครับนักการเมืองส่วนใหญ่ต่างก็มีการสร้างและการดูแลภาพลักษณ์เช่นกันทำผมยังไงเวลาออกงานต้องมีภรรยาไปด้วยไหมไปงานแล้วจะได้นั่งจุดที่เด่นพอหรือไม่หรือยืนสัมภาษณ์จุดไหนจึงจะมีประโยชน์กับงานที่กำลังทำอยู่จะไปยืนมั่วซั่วอันนี้ไม่ได้ครับหน้าตามันแผลบก็ไม่ได้อ๋อ ยกเว้นว่าเม็ดเหงื่อเม็ดนั้นมันมีค่าต่อการประชาสัมพันธ์นะครับ
ถ้านักข่าวได้ถ่ายรูปเหงื่อของท่านภาพนี้จะเป็นช็อตแห่งประวัติศาสตร์ค่ะท่านจะเป็นช็อตแห่งประวัติศาสตร์ค่ะท่าน
ทั้งหมดนี้มีคนคอยดูแลภาพลักษณ์ให้ตลอดว่าจะต้องเป็นแบบไหนถึงจะทำให้เป็นที่น่าเชื่อถือและเข้าไปอยู่ในใจประชาชนได้ อย่างกรณีไปนั่งเสื่อปั้นข้าวเหนียวกินข้าวกับชาวบ้านนี่ก็เป็นอีกวิธีที่ทำให้ภาพลักษณ์ออกมาดูติดดินเข้าถึงประชาชนบางคนถึงขนาดเอาป้ายชื่อตัวเองไปแปะลงบนถุงบริจาคทั้งที่ของในนั้นเป็นของบริจาคจากประชาชนทั่วไปแท้ๆแล้วท่านก็เอาถุงของนั้นไปยืนให้นักข่าวถ่ายรูปซะอย่างนั้น
เวลาที่เราเห็นรูปของบรรดาท่านต่างๆไปแจกของไปช่วยเหลือที่นู่นที่นี่นะครับ บางท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นคนดีมีน้ำใจจริงๆครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะอืม
นักการเมืองบางคนเนี่ย เวลาไปลุยกับชาวบ้านก็จะไม่ใช่ผมเป๊ะหน้าเด้งใส่เสื้อผ้าที่มันอย่างนี้อันนี้ก็เยอะไปอันนี้แปลว่ากาลเทศะไม่มีคนที่สร้างบุคลิกเขาได้ต้องสร้างให้เขาหยิบหน้ากากมาใส่ในบทบาทที่เหมาะสมคนที่ช่วยเขาหรือเป็นโค้ชสร้างภาพลักษณ์ให้นักการเมืองจะบอกหมดทุกอย่างกิริยาบถมาดต่างๆยืนอย่างนี้ไหว้อย่างนี้เดินอย่างนี้นั่งแบบนี้พูดจาแบบนี้ยกมือประกอบแบบนี้ ต้องฝึกกัน แต่งหน้าแต่งผมเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าเป็นการสื่อสารนะคนดีอยากบอกว่าฉันสดใสร่าเริงฉันก็ใส่แบบนี้อยากบอกว่าฉันขรึมนะฉันเซ็กซี่นะใส่กับเสื้อเอาเสื้อผ้ามาใส่ คนก็รู้สึกได้ เราจะเห็นชัดๆนะคะอย่างน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะคะน้ำท่วมนี่รัฐมนตรีลงพื้นที่กันเต็มไปหมดเราจะเห็นภาพที่ผ่านสื่อแน่นอนภาพอาจจะเยอะมากแต่สื่อขอภาพนี้ <laughs> ภาพเยอะมากแต่สื่อบอกเอาถุงมอบให้เด็กหน่อยได้ไหมครับอันนี้อันนี้เขาทำแล้วสื่อเลือกด้วยนะคะการคิดสื่อต่างๆมันไม่ได้ผ่านสื่อมวลชนอย่างเดียวมันผ่านสื่อกิจกรรมมันผ่านสื่อบุคคล มันผ่านสื่อตรงไปยังกลุ่มเป้าหมายหลักเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนมีผลมี power มากแต่ว่าสื่อกิจกรรมจะได้ใจ ได้ความมีส่วนร่วม นะคะสื่อบุคคลจะโน้มน้าวใจได้ง่าย
เอาละครับทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของข่าวบ้างนะครับเวลาเราดูข่าวเนี่ยเราน่าจะนึกภาพออกนะครับบางครั้งมีการซูมกล้องดันดันดันเข้าไปจ่อหน้าบุคคลสำคัญบางท่านนะครับอาจจะเป็นนักการเมืองหรือใครก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ถามคำถามครับยิงระดมยิงคำถามครับรู้หรือเปล่าครับว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยเขาได้ผ่านการฝึกพูดให้สัมภาษณ์มาแล้วเป็นอย่างดีครับ พี่น้องครับผมรักประชาชนครับ ประชาชนอยู่ที่ไหนผมจะตามไปที่นั่นประชาชนมีปัญหาอะไรผมจะเข้าไปช่วยแก้ไขต่อให้น้ำมาผมก็จะว่ายน้ำฝ่าไปต่อให้มีอุปสรรคขวากน้ำผมก็จะฟันฝ่า เพราะว่าผมอยากจะเข้าไปหาท่านให้ใกล้ชิดอย่างสุดความสามารถ สร้างภาพจริงครับผมเห็นด้วยครับเอ่อผู้กำกับพอแล้วมั้งครับสร้างภาพอะไรมากมายครับเนี่ย
แทนไทยคะ ตอนนี้รายการกำลังถ่ายทำอยู่ กรุณาดูแลภาพลักษณ์รายการนิดนึงค่ะ
อืม โอ้ เฮ้ย
อย่างของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์สักนิดหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องการทำ research เพื่อประเมินดูว่าประชาชนมองภาพลักษณ์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นอย่างไร อาจจะมีความกังวลใจว่ากระบวนการในการผลิตพลังงานไฟฟ้าก่อให้เกิดปัญหากับสิ่งแวดล้อมหรือไม่อย่างไร เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นกระแสของโลก ถ้าวันนี้เรานำเสนอภาพลักษณ์ของการที่เป็นองค์กรที่ห่วงใยและพยายามอย่างยิ่งที่จะเข้าไปช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมที่ดีของชุมชนสังคม มันเป็นสิ่งที่จะสามารถที่จะเข้ากันได้กับความรู้สึก และก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีในกระแสของสังคมในยุคปัจจุบัน เพราะนั้นนี่คือเหตุผลที่เรียกว่าทำไม สื่อที่นำเสนอออกไปของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจึงเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดี นะฮะอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างยั่งยืนหรืออะไรทำนองนั้นนะครับ
ครับภาพลักษณ์นั้นเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ครับ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เวลาเราเห็นสื่อโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆแล้วรู้สึกคล้อยตามไปนะครับว่าโอ้ยบุคคลท่านนี้ บริษัทบริษัทนี้องค์กรองค์กรนี้พรรคการเมืองพรรคการเมืองนี้ช่างดีเลิศประเสริฐศรีเหลือเกิน ลองฉุกคิดดูให้ดีครับว่าเป็นความจริงหรือเปล่า นั่นอาจจะเป็นเพียงภาพลักษณ์ที่เขาจงใจสร้างขึ้นมาให้เราเชื่อ อย่าลืมนะครับทำใจดีสู้สื่อเข้าไว้ครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ใจดีสู้สื่อ สื่อรอบตัว ใจดีสู้สื่อ สื่อรอบตัว อย่าไปกลัวแต่ต้องรู้ให้ทัน รู้ให้ทันโลกทันสมัย โลกสื่อสารจากวันวานต่างออกไป ต้องตามสื่อให้ทัน จับสื่อมาดูให้ดีอย่างนี้จะได้รู้ทันว้าวใจดีสู้สื่อ
ใจดีสู้สื่อ